สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างนะครับดูตำหนิเก๊แท้นะครับใครอยากมีอาชีพเสริมในการดูพระเครื่องเล่นพระเครื่องนะครับหรือว่าสะสมให้ถูกทางนะครับ ก็ติดตามดูได้นะครับบอกตำหนิจุดอ่อนเหรียญนะครับแล้วก็ราคาณปัจจุบัน นะครับวันนี้นะครับเรามาดูเหรียญนะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโร รุ่นแรก วัดกำแพงแสนนะครับปี 2538 นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านณปัจจุบันตอนนี้นะครับเรามาอัปเดตราคากันนะครับปี 2566 นะครับต้นปี นะครับพระเหรียญหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นและเดี๋ยวผมจะไปใส่ใต้คลิปไว้ไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับเหรียญรุ่นนี้จำนวนการสร้าง มีแค่2เนื้อนะครับเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อเงินเนื้อเงินเนี่ย500เหรียญนะครับแล้วก็ เนื้อทองแดง 20,000 เหรียญแล้วนะครับผมได้อ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าทางวัดมีกระไหลเงินนะครับ ประมาณสัก200เหรียญนะครับอันนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากลูกศิษย์สายตรงนะครับ แต่วันนี้เรามาดูตำหนิเก๊แท้นะครับเรามาดู วิธีการแยกบล็อกว่าเขาแยกกันยังไงนะครับแล้วก็มาดูราคานะครับแล้วก็สุดท้ายมาดู จุดอ่อนนะครับแล้วก็มาดูจุดอ่อนเหรียญนะครับเพื่อไปสร้างอาชีพกันได้นะครับอันดับแรกนะครับเราจะมาดู การแยกบล็อกก่อนแล้วกันนะครับเหรียญรุ่นนี้มี2บล็อกนะครับ เหรียญรุ่นนี้มี2บล็อกนะครับ มีบล็อกธรรมดากับบล็อกนิยมนะครับเวลา ดูบล็อกนิยมนะครับหัน นะครับ หันเหรียญไปด้านหลัง นะครับหันเหรียญไปด้านหลังแล้วดูคำว่าพิเศษ นะครับดูคำว่าพิเศษ นะครับ ดูคำว่าพิเศษ พิเศษนะครับสบ ฤาษี นะครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยเป็นบล็อกธรรมดาแต่ถ้าเป็นบล็อกสอขีดจะมีเส้นขีดออกมานะครับ ตรงหัวสอฤาษีเป็นเน้นขอบนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานี่คือวิธีการแยกบล็อกนะครับว่าบล็อกนิยมกับบล็อกธรรมดา นะครับ แยกกันอย่างไรและราคาเดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปนะครับแล้วเรามาดูนะครับ ตำหนิเก๊แท้กันก่อน นะครับ เราจะดูรวมๆแล้วก็มาดูจุดอ่อนที่หลังนะครับ องค์นี้เราจะว่ากันที่เนื้อทองแดงลมมันปู ผิวจะเป็นลมมันปูนะครับคือลมสีน้ำตาลเปลือกมังคุดหรือ นะครับหรือบางเหรียญนะครับ ผิวเขาอาจจะจุ่มน้ำยานานหรือว่าผิวเนี่ย10 องค์ยังไงผิวเขาไม่เหมือนกันแน่นอนแต่จะออกไปโซนเดียว เปลือกมังคุดนะครับพอเวลาอาจจะแช่น้ำยานานเปลือกมังคุดอาจจะออกเข้มๆนะครับแต่องค์นี้จะออกม่วงๆนะครับออกเปลือกมังคุดนะครับให้คิดถึงเปลือกมังคุดไปก่อนนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญรุ่นนี้จมูกจะไม่โด่งนะครับ จมูกจะไม่โด่งจมูกจะเป็นแบบนี้ นะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ทางโรงงานผมคิดว่าเขาคง ไม่คิดว่าเหรียญจะมีราคาเยอะนะครับโดยการก็อาจจะ กดบล็อกนะครับปั๊มบล็อกหน้าปั๊มบล็อกหลังกว่าจะตัดกว่าจะแกว่งน้ำยาเห็นไหมครับมันโดนกระแทกไปหมดนะครับก็ยังมีส่วนที่สวยๆก็มี นะครับที่สวยก็มี นะครับ แล้วเรามาดูนะครับเหรียญรุ่นนี้จมูกจะเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญ นะครับเรามาดูต่อไปนะครับ ดูตำหนินะครับ แต่เส้นนี้เหรียญนี้เส้นขึ้นไม่ติดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูก่อนตรงนี้ นะครับปกติเนี่ย นะครับตรงเนี้ยจะมีเส้นตะเกียบคู่บางๆนะครับแล้วก็ เส้นพวกนี้จะคมๆนะครับมีเส้นตะเกียบคู่บางๆนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนนะครับเหรียญนี้มันอาจจะปั๊มไม่ตึง นะครับและเหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับ มันอาจจะติดไม่ชัดนะครับเนี่ยก็ยังพอมีบ้างแต่เส้นพวกนี้จะคมๆนะครับเนี่ย แต่ผมมีคลิปหนึ่งนะคลิปที่ก่อนหน้าเนี่ยนะครับเมื่อปี2ปีที่แล้วไปย้อนดูได้นะครับ เส้นพวกนี้จะคมแล้วจะมีเส้นตะเกียบคู่ตรงนี้ นะครับ พื้นเหรียญนะครับ เป็นกระแสปั๊มกระจายออกแบบนี้ เหมือนจะไม่ตึงแต่ตึงนะครับนี่ กระจายออกแบบนี้นะครับ แล้วก็พลิกหลังนะครับเรื่องรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญมากสามารถพิจารณาพระได้ประมาณสัก 80-90% เลย นะครับจำรูเจาะแม่นๆรูเจาะเนี่ยนะครับ มันจะนูนๆออกอย่างนี้เลยนะครับเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลย นะครับทุกเหรียญจะต้องเป็นแบบนี้ นะครับนูนๆออกแบบนี้เลย นะครับจำรูเจาะแม่นๆสำคัญนะครับ เนี่ยเป็นจุดอ่อนของเหรียญได้เลย นะครับรูเจาะนะครับแล้วก็ดู พื้นเหรียญธรรมชาตินะครับเหรียญ ธรรมชาติก็จะมีกระแสปั๊มธรรมชาติดูผิวพรรณนะครับธรรมชาติ ดูรูเจาะนะครับ แล้วเราพลิกมาที่ลักษณะ การตัดเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ครับเหรียญนี้อาจจะตัด ขยับขยับแต่ว่านะครับดูง่ายนะนี่เห็นไหมครับว่า ลักษณะการตัดเหรียญเนี่ยเห็นไหม เป็นเปลือกเปลือกเปลือกนี้เลยตัดไม่ขาดนะครับ ตัดไม่ขาดเนี่ยทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ จริงๆแล้วจุดอ่อนเหรียญเนี่ยนะครับดูที่ตรงรูเจาะเนี่ยรูเจาะเนี่ยเป็นหูแบบเนี้ย ส่วนมากจะแท้เลยนะครับหูแบบนี้ นะครับแล้วก็ดู นะครับเหรียญนี้อาจจะปั๊มขยับหรืออะไรเส้นตรงนี้เลยไม่ติด นะครับเขาก็พยายามจะติดอยู่นะเนี่ยติดบางมากเลยนะอ่ะติดแต่บางมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยเส้นตะเกียบคู่เส้นนี้ นะครับเนี่ยเส้นนี้นะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู นะครับนี่คือเวลาพี่ๆเขาก็ดูกันทุกคนดูตรงนี้ นะครับ จะมีเส้นบางๆเห็นไหม นะครับติดบางมากนะครับ เราก็บอกไปหมดแล้วนะครับสำหรับการแยกบล็อกนะครับวิธีการดูเก๊แท้ดูไม่ยากนะครับใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับดูตัวตัดดูอะไรดูรวมๆหลายๆที่นะครับถามว่าปลอมดีไหมณปัจจุบันนะครับก็ยังปลอมไม่ดีนะครับ ปลอมไม่ดีนะครับปลอมไม่ดีผิวพรรณเนื้อหาพื้นเหรียญอะไรก็ไม่ได้นะครับรูเจาะเนี่ยสำคัญ นะครับรูเจาะเนี่ยสำคัญ นะครับ รูเจาะสำคัญมากเลยสำหรับรุ่นนี้ นะครับ แล้วราคาปัจจุบัน นะครับราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับนิยมไม่นิยมเนี่ยต่างกัน นะครับไม่เยอะสักเท่าไหร่ นะครับต่างกันหลักพันนะครับสวยๆตอนนี้นะครับสำหรับบล็อกธรรมดา นะครับ ก็หมื่นบวกลบนะครับหมื่นบวกลบขึ้นลงนะครับนิยมก็อาจจะหมื่นกลางๆนะครับก็ยังราคายังน่าสะสมหลวงปู่แผ้ว ปวโรเป็นนะครับ เกจิอีกท่านสุดท้ายแล้วนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรสายนครปฐมอ่ะที่ท่านยังอยู่ยุคเก่าๆนะครับที่ท่านยัง เขาเรียกว่าอะไรอะยุคศูนย์กว่าหนึ่งกว่าหลวงปู่แผ้วเนี่ยนะครับเป็นเกจิแบบ ที่ยังอยู่ยุคนั้นท่านสุดท้ายแหละนะครับหรือว่าจะมีอีกหลายๆท่านที่เราไม่รู้นะครับแต่ว่าสายเหนียวนี่เลยครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับออกวัดกำแพงแสนรุ่นแรกนะใครมีก็ยินดีรับเช่าส่งมาได้ทางไลน์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่าง นะครับทิ้งไว้ด้านล่างแล้วเดี๋ยวรูปผมจะ ทิ้งเอาไว้ในโพสต์นะครับไปก๊อปเก็บเอาไว้ได้ใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่าส่งมาทางไลน์หรือฝาก Facebook นะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ